Let it go, let it go. Эй, Хью Хефнер, yeah, yeah, Хью Хефнер, yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.
โอเคแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม
Store we can stop at along the way.
ในวันนี้ เรามาอยู่กันใน part ที่สองแล้วนะครับสำหรับเกม Left four Dead ในวันนี้ เอาวันนี้ผมจะพาทันจิโร่มาปราบตัวอะไรก็ <laughs> ไปรอติดตามชมกันเลยนะครับคุณผู้ชม รับรองว่า ในการปราบอสูรในครั้งนี้ต้องเป็นอสูรที่ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยคุณผู้ชมลองฟังเสียงให้ดีครับ นั่นแหละครับ วันนี้กูจะมาปราบ loli <laughs> เจอแน่ทันจิโร่แล้วเจอคมดาบของพี่ทันจิโร่ลง โอ้โห อ๋อ โอ้โหเต็มเลย อืม โอ้โหเสียง เสียงมึงนี่ช่างแบบ กูไม่อยากจะได้สภาพ เฮ้ยชักกี้ ชื่ออะไรนะ จัมเปอร์เหรอไม่ใช่ชักกี้จัมเปอร์ เฮ้ย หลบ เอ้ยอย่า เมื่อกี้มันเล็งผม เมื่อกี้เจอปูเมอร์ด้วยหนึ่งตัวนะครับเมื่อกี้ ตายตายไปซะ เออ ยิงไม่ลงจริงๆเลยต้องมายิง loli เหรอเนี่ย ให้ตายจะพระเจ้า ช่างเป็นอะไรที่ลำบากใจเยี่ยงนัก แต่ไม่เป็นไร อืม เราจะมาจัดด้วยปืนสั้นโอ้ขวาน นี่แหละทันจิโร่ชอบ ชอบระยะ อ้า ผมเจอซูเปอร์วาเลนไทน์ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม อีตัวเมื่อกี้นี่ ไม่ได้เรื่องเลยนะ เอาเลือดไฟฟ้าไม่เอานะ ต้องการดาบอันทรงพลัง โอ้โห ถอยมาก่อนถอยมาก่อน เมื่อไหร่ไฟจะหมดเนี่ย
Boomer puke right here. Hope we're making the right call.
เออ รถไฟอยู่ไหน เกี่ยวระเบิดนี้มาดีกว่า อืม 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 หลบแป๊บ โอเคยิงไม่โดนเลยนะเมื่อกี้ เออเออโอ้โห โอ้ยโทษทีเพื่อน ให้ตายเหอะ โอ้นี่จังโอ้นี่จังอะไรหรอเออเออเออลบกันลบกัน อืมอืม ยิงยากนิดนึงนะครับตอนนี้ก็จะหน่วงๆนิดนึง
Hey, we might need these.
โอ้นี่จังอะไรมาโอนโอนี่ ฮะ
Over the dumpster.
มา มาโอนโอนี่จังอะไรฮะ ยิงแม่ง ฮ่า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 เฮ้ยโอ้โหตรงนู้นมันเมื่อกี้ ฮ่า ไปครับบรรยากาศอันแสนสงบสุขในวันนี้ ทำไมเรามีถังนี้มาด้วย อืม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 ทุบจนตายอ่ะดิ โอ้โห โอ้โห เจอตัวอะไรไม่รู้อืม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 โอ้เพื่อนเพื่อนแย่แล้ว ตายเถอะเพื่อน ลุกได้ไหม ลุกยังไงวะเนี่ยช่วยยังไงเนี่ย โอ้ ยิงมันเออ ไม่ตายเลย อ๋อเราเจอดาบแล้ว
Hey, some guns here.
มาสองรัว ผมพยาบาลแป๊บ
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
ไม่ไหวจริงๆเลยทุกวันนะฮะ เราได้ยินเสียง เป็นเหมือนเสียงของตัวอะไรวะ ตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้อยู่นี่ อือหือ ปึ๊บ โอเคตาย เพื่อนปะลงไปกันข้างล่างดีกว่า เฮ้ยมีถังมีถังแก๊ส อือ หายละเต็มเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา เพื่อนจัดการมันนั่นแหละ โอเคเราต้องขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหมใช่แล้ว
Right way.
เรามีระเบิดไฟอันนึง ไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้
Pipe bomb here.
อันนี้น่าจะเป็นที่ชุบชีวิตเพื่อนนะ น่าจะใช่ เปิดไฟดูสิมีมีอะไรไหมไม่น่าจะมีอะไร โอ้ Boomer มาเร็ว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  เจอตัวอะไรหรือเปล่าไม่รู้ พาไปก่อน
Chase this! I got a pipe bomb.
ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ พันจิรุโกจะลงดาบใส่ทุกมันเอง
This, that gun store's just up there.
ว้าวใครนี้ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเป่ายาแป๊บ ปืนลูกซองนั่นเหรอ อ่า ลูกซองนี่มันต้องแบบ ต้องดีแน่ๆ ไปครับจังหวะนี้ ไม่รู้พี่ทันจิโร่จะเจอกับอะไรนะตอนนี้ แต่ข้างหน้ามันน่าจะ มีรางสังหรณ์ไม่ดีอย่างแน่นอนเลย อ่า
Y'all get ready now.
ชิบหายละ ระเบิดรอเลย มายังมายังน้องโลริ เอาที่ไปก่อนเลยนะจ้าน้องโลริ พี่ขอ ไปเอาน้ำโค้กก่อน
All right, man, I got the deuce cola. Let's go, let's go, let's go.
อีมาแล้ว อืมอืม ต้องเจอดาบพี่ลงเท่าไหร่แล้วน้องโลลิ ต้องเจอดาบของพี่ทันจิโร่สังหาร เออตีเออ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยกะถอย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  โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว หมดยังยังไม่หมดอีก ยันนกโคกไงเนี่ยฮะ ไป โอ้ เพื่อนบอกมี Boomer นั่นเหรอ ไอ้ Boomer
Hey, I got the cola.
ไปสิครับรออะไรจังหวะนี้ โคล่าต้องมาก่อน คว้างไป
Hey, look out.
ไปเลยเพื่อนออกโคล่าก่อน
Hey, I got the cola.
โอ้โหกำลังปีนมาอยู่เลย พอพอพอเฮ้ยลบ อือ เอ๊ะ ตีโคตรเจ็บ เต็มเลย
Hey, watch out!
อืออือ ยิงไปโอ้โหต้องใช้สมาธิในการเล่นสักแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เมื่อกี้เจอตัวอะไร
Jockey, jockey!
ชักกี้ชักกี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โห
Grabbing the cola!
อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ เชี่ยไม่ถึง
Grabbing the cola!
อือคว้างไป ถึงไหมไม่ถึงอีก ผลไปเลยก็ได้วะ โอ้โห เมื่อกี้ โคตรลำบาก มาเจอกับน้อง loli ของเราเนี่ยฮะ โอเคโคกย่อนให้ อือหือ เฮ้ย ตัวอะไรวะลืมละลืมชื่อมัน Hunter เหรอ ชื่อว่า Hunter นั่นเหรอ มา เจอทันจิโร่จัดการหน่อยละ ต้องเจอคมดาบของพี่ทันจิโร่ น้องๆ loli ต้องแบบว่าต้องเขาเรียกว่าหมอบเลยทีเดียวเชียว เสียงนี่มัน
Never been so happy to see me a shopping center.
เสียงนี่มัน เสียงอะไรอ่ะ อ๋อเสียง Boomer แต่ Boomer น่าจะ เดสมองทิ้งแล้ว
Look at you, yo. Turning into a real firearms connoisseur.
อ่า
Don't shoot that car. Hey, look out! We got a charger. Charger!
โอ้ย อะไรเนี่ยทำไมต้องมารุมล้อมพี่ด้วยไม่เข้าใจเลยพี่ก็ไม่ได้เป็นหนุ่มฮอตอะไรขนาดนั้นนะ เข้าใจป่ะ เออไม่ต้องมาหาพี่ก็ได้เข้าใจไหม ว้ายอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> น้องๆมาซะขนาดนี้ อืออือ ไว้ให้เข้าอย่าเข้าไม่ให้เข้าห้องพี่ อย่าเข้ามาห้องพี่นะ พี่หวง ไม่ต้องมารุมล้อมพี่ขนาดนี้ก็ได้ พี่เข้าใจ ว่าดาบพี่มันใหญ่ อ้าว แอะ ปิดสิครับรออะไร
We made it. See the
โอเคครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับสำหรับ part นี้ โอ้โห บอกเลยว่า น้อง loli ลุมล้อม <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ